บทนิทานในเรื่องนี้ ไผดีสัวก็คงเห็น บาปของไผบุญมันหากซอยกันบ่มีได้ เป็นคติเตือนให้ผู้ใดฟังคงหูเรื่อง ฝากสำเนียงเลือทรงลองให้แฟนย่องค่อยส่งเสริม บอนใดตกให้ซอยเพิ่มเติมลงวางหนอทางหลัง หากว่าแฟนยังหวังดีให้ซอยตีหนอมาบาง ขันมันจางให้เกลือเพิ่มหากมันเค็มเอาน้ำพา10 นิ้วอุ่นขอบูชาคำพูดมามือนี้อย่าหนีให้ดอกนายสัง ปีนี้มาอยู่ยัง สนามทรงดอกความเห็นฝากซอยเป็นแรงใจวิมลชัยในปีนี้ มีงานไปทางนา อยากได้คำผุนมา ศรัทธาจ้างให้ไปแว คำผุน ร่วมมิตรเด้อแม่ พอวิทูลยังรับตอน เชิญไปเยี่ยมนั่งพักเศร้า โอ้ย ในยาม นี้ นับตั้งแต่แสงมานี่ มาอยู่บ้านกับสาวิตรีนี่ก็หลายเดือนแล้วเด้ แต่ว่าแสงมานี่ก็เนี่ย มีความสุขเสลือเกิน มีความสุขจนบ่อยากกลับบ้านกลับเมืองพุ่นได้เด้ แต่ว่าทุกๆคนจะมีความสุขคือแสงมานี่หรือบ่ ไปทางใดเบิดน้อเนาะ
บ่ได้ให้กับเฮาแบบนี้เลย
เอา
เออ
ไอ้คอด เป็นอีหยังจังห้องจังไห้มาจังสี่เหรอฮะ
พวกนามา
เอา
เออ
สุมูสู
ด่าผู้ใด
สนันมา
เออ
หน้าตัวเมีย
เออ
ใจเย็นก็ได้คอด
กูต่อยผู้สู่หมดทุกคน กูเดียวพยานแม่หรอก
เป็นอีหยังไอ้คอดเด้อเนี่ยอยู่ดีๆก็มาด่ากันจังสี่แม่ผู้ใดว่าอีหยังไห้ขนาดนั้นไอ้คอด
อีจันสีแล้ว
เดี๋ยว ผู้ใดก่อนนะ
อีจันสี
ป้าจันสีว่าไอ้คอด
แม่น
แล้วเพชรยังให้เราว่าขนาดนั้นล่ะฮะ
เบาพื้นมัน
ตั้งสั้นแล้วไปหาเว่าพื้นเล่าเนาะ
องค์ชาย ให้ถามจากใจจริงในโทษพะยะค่ะ
ถามอีหยังไอ้คอด
องค์ชายอยู่บ้านหลังนี้องค์ชายมีความสุขบ่พะยะค่ะ
พูดถึงว่ามีความสุขก็มีความสุขดีได้ไรคอด
มีความสุข
องค์ชาย ผมว่าบ้านหลังนี้ มักกักขังนวงเหนียวเลยพะยะค่ะ
อ้อยขอคือบางสั้นเหรอฮะ
คือวางซะได้คอด ว่าจังสั่นเลย
เบิ่งที่ละแม่แต่มาเบิ่งก็ยังขังซุ่มนะ
อดบาได้ขอด
ทุกคนนี่เป็นจังใดฮะคือหน้าตาบ่สดชื่นชื่นบานกันแต่ละฮะ
เสร็จพี เสด็จทุกคนในชื่นบานยังไงพระเจ้าค่ะ
แม่นแล้วเสด็จพี่
ทุกมือทุกวันนี้เฮาอยู่ด้วยความจำใจ
แม่นแล้ว
อยู่ด้วยความทุกข์ใจ ย้อนว่าอีจันสี คุณจันสีไม่ป้าของเสด็จพี่นี่แหละ เฮ็ดกับพวกเขาสุขุสุคนบ่ดีเทิงดาสารพัดไล่ขมูขหมาเสด็จพี่ แล้วที่คำหอยมาเมื่อนี้ คำหอยวาสีมาส่วนเสด็จพี่เดินทางกลับบ้านกลับเมืองไปหาเสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
ส่วนผีกลับบ้านกลับเมือง
แม่
แม่เราพระเจ้าค่ะ
ตอนนี้
กลับบ้านเมืองเฮาเถอะ
ตอนนี้แสงไม่ยังบ่ท่านอยากกลับแหม อยากอยู่นี่ก่อนจะได้ดังคำหอย
อยากกลับ
ไอ้ขวดพระท่านอยากกลับ
เสด็จพี่
บอกให้องค์ชายครับ
บ่ได้ตัวในขอด บ่ได้ตัวน้องๆทุกคนหรือพระเจ้าค่ะ อยู่ดีมันขับอกขับใจเอาจังสี่กันแล้วกัน ให้เสด็จพี่เป็นส่วนน้องสาวิตรีล่องว่าน้องสาวิตรีสิกลับบ้านกับเบื้องห่อบอ แต่ถ้าเกิดว่าน้องสาวิตรีบ่กลับ ให้เสด็จพี่ ป๋าเมียทีมอย่างเดียว
ป๋าเลยเสด็จพี่ป๋าไม่ก็ได้
ป๋าเลยพระเจ้าค่ะ
ถึงกับป๋าเลยเหรอ
คนเดียว
เพราะว่าทุกคนปัจจุบันแห่งนี้อยู่โดยไม่มีความถูกว่ามีความสุขออกซะเลย
เอาจังสีกันแล้วกันทุกคนใจเย็นก่อน ได้พี่แสงมานี่สิลองบอกกับสาวิตรีเบิ่งก่อนเนาะ
เรื่องนี้ยุติเสด็จพีนะพระเจ้าค่ะ
สาวิตรี ออกมาหาพี่แสงมานี่บนุลา
พี่แสงมานี่ เอิญสาวิตรีออกมาหามีอย่างสัวกับสาวิตรีจ้า
คือจังสีดอกสาวิตรี พี่มาอยู่กับสาวิตรีนี่ก็หลายเดือนแล้วเด้ ขั้นพี่คิดจังสี่มันสิถึกหรือผิด ในหัวใจของพี่คิดว่าสิขึ้นเมื่อบาน ว่าสิส่วนเอาลาสาวิตรีกลับบ้านเก่า กลับไปหาพ่อแม่เจ้าทางปูนอุเบินคอยเสด็จพี่ว่าสิส่วนสาวิตรีกลับบ้านกับเมืองกับพี่สาวิตรีสิว่าจังไดล่ะสิไปกับพี่บ่
พี่แสงมานี่ ว่าเรื่องไปยามปู่ยามยาอยู่ในเมืองในวัง สาวิตรีก็อยากไปนำอยู่ดอกพี่ แต่ว่าสาวิตรีคือบ่มีเคียงสมมาไปตอนปู่กับยาละพี่แสงมานี่
บ่มีก็บ่เป็นหยังดอกขอเพียงสาวิตรีไปกับพี่แสงมานี่ก็พอแล้วล่ะเนาะบ่ต้องคิดมากนะ
คันพี่แสงมานี่วางจันสาวิตรีก็บ่ว่าอีหยังบ่คัดของอีหยังดอกจ้า
ตกลงว่าละเสด็จพี่
สาวิตรีตกลงไปนำแล้วครับ
ตกลง เขาจะได้กลับบ้านแล้ว
เขาเสด็จกลับบ้านแล้วคำพ้นคำพันเสด็จพี่ดีใจเสียเหลือเกิน เฮ้ยจีนอดเสด็จพ่อเสด็จแม่เนาะ
เราจะส่วนผู้ใดไปนำแน่ล่ะสาวิตรี
สาวิตรีว่าสิส่วนน้องๆไปน้ำจ้าพี่แสงมานี่
ไปน้ำกันเบิดสักคนนี่บอก
เอาเอมานเอสโอไปน้ำพี่แสงมานี่
ไอ้มานไอ้โซกับไป
เสี่ยวไปเบิดสุขุสุคน
ให้เอ่ยจันสีเอ่ยผ้าวินี่อยู่ดูแลพ่อกับเมียอยู่บ้านจ้า
แม่แล้วสาวิตรีบ่ต้องเอาคุณจันสีไปนำนะบ่ต้องให้คุณจันสี
จันสีบ่ต้องเอาไป
ป้าจันสีอยู่นี่แหละเนาะ
จ้า
ว้ายโอ้ย
จันสี
ลาไม่ได้ยินข่าวว่าสิไปในเวียงในบ้านกันที่บ่ ว้ายสิบ่ให้เลยไปน้ำจังไหน
เอ่ยจันสีเอ่ยภาวินีก็อยู่บ้านน่ะตัวน่ะเอ้ยผู้ใดสิอยู่ดูแลพ่อกับแม่ค่อยหนึ่งเข้าหนึ่งน้ำเพชรเนาอยู่เนากินเอ้ย
พ่อกับแม่มา
พากันเว้าอีหยังกันล่ะลูกฮะ
พ่อจ๋าแม่จ๋า คือจังสีดอกพี่แสงมานี่ว่าสิส่วนสาวิตรีเขาไปยามปูยามยาอยู่ในเมืองในวังพ่อกับแม่สิว่าจังไหนจ้า
สาวิตรีเอ้ย ขั้นจะไปในเวียงในวังหัน สิมีผู้ใดไปแหน่พ่อกับแม่สิอยู่กับไผบัดนี้ เจ้าว่าจังใดตกลงใจไปน้ำเพิ่นแล้วบ่
ว่าสิส่วนน้องๆแล้วก็ไอ้ม่านไอ้สโบแต่ว่าให้เอ่ยจันสีและก็เอ่ยภาวินี อยู่ดูแลพ่อกับแม่อยู่บ้านห้อยหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเฮ็ดน้ำอยู่น้ำกินจ้า
ให้จันสีอยู่น้ำพ่อกับแม่ติ
อยู่สะเอ่ยจันสีไอ้ภาวินี
โอ้ยโอ้ยฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
พ่อกับแม่นี่แหละ
ฟังจันสี สิมาอยู่จังไหนพ่อจันสีอยู่ในดวงในป่านี่แต่น้อยเท่าใหญ่แล้วพ่อใหญ่เป็นสาวขึ้นมาน่ะน้องนุ่งกับเขาคือสิได้ไปในเวียงในบ้าง ก็ต้องให้ลูกหลานสองคนเนี่ยไปน้ำ
เอ่ยจันสีไอ้ภาวินี
ไปคือเก่านั่นล่ะ
จันสี ฟังพอมาในลูก สาวิตรีเพิ่นก็เป็นเมียขององค์ชายแสงมณีเพิ่นก็ไปน้ำกันเจ้านี่ก็อยู่กับพ่อกับแม่ หุงข้าวหนึ่งข้าวหาแนวอยู่แนวกินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยู่บ้านก็ให้น้องไปซะ
โอ้ยบอโอ้ยอยากหนีจากความทุกข์ความยากโดนแล้วได้นี่นะ
โอ้ย คือสิบ่ฟังดอกแม่เฒ่าเอ้ย
โอ้ยพระโอรสเพคะ
เมียแล้วคุณจันสี
ตาย
คุณข้ามหอย หล่อเนาะหล่อจังห้อยเป็นอย่างหล่อลาย มีแต่ผู้หล่อใจดีๆอ่ะคุณคำหอยคุณคำพลคุณคำพันคุณคำเตยคุณหลุยพุทธ อันให้จันสีไปในบ้างน้ำในเด้อมาขา
ตอบเลย
คุณจันสี จังไหนก็บอกให้ไปดอกนะพวกเขาสร้างคุณหลายดอกเนี่ย บ่ให้ไป
บ่ให้ไป
บ่ให้ไปแม่นหัวเด็ดอินขาจะได้ข้ามหอยก็บ่ให้ไป
ฟังก่อนเนี่ยพระโอรสให้จันสีเป็นน้ำโลดจันสีน่ะสิเป็นคนเรียบร้อยพวกคุณน่ะสร้างอย่างจันสีจันสีเนี่ยสิทำตามทุกอย่างมาค่ะ
พวกเขานี่บ่ลงกลเขามองคุณดอกนะ จังไหนข้ามหอยขอยืนยันว่าข้ามหอยบ่ให้ไป บ่ให้ไปจบ
บ่ให้ไป ได้ยินเต็มหูกันหรือยัง
บ่ให้ไปกันสิ
บ่ต้องไปดอกลู
แสงวันนี้จ้า
ก
ให้จันสีไปน้ำเด้อที่
ป่าจันสีป่าจันสี ป่าจันสี อยู่บ้านกับพ่อกับแม่เนี่ยไม่ต้องไปดอกเนาะ
โอ้ยบัวล่ะให้จันสีได้ไปเปิดหูเปิดตาเนี่ยก็อยากไปคือกันแล้วส้วมเนี่ยล่ะคือไหวเขาอยู่สนะ
พ่ออยู่นี่แข็งไปให้ได้บ่ได้เนี่ย
ไปอยากไปให้ไปเนี่ยให้ไปเนี่ยเจ้าของให้เขาไปนะ
อย่าใจอ่อนนะเสด็จพี่
ป่าจันสีอยากไปอีหลีบ่ครับ
ไปอีหลีค่ะ
เอาขั้นป่าจันสีอยากไปอีหลี ป่าจันสีต้องสัญญากับแสงมณีได้บ่
สัญญาอีหยังสาบนสาบานจันสีก็เห็นได้
ฟังเบิ่งฟังเสียงพี่เบาดูพระเจ้าค่ะ
สัญญาก็คือว่า ป่าจันสีเขาไปอยู่ในเมืองในว่างแล้วนี่ป่าจันสีห้ามทำตัวแบบนี้ เฮ็ดตัวกะโลกแบบนี้เขาไปในเมืองในว่างบ่ได้เด้ป่าจันสี
เฮ็ดตัวกะโลกเล็กสิบอก
กะโลกกะเลกแบบนี้ละ
สัญญาเพคะจันสีสิเฮ็ดต่ำคำสั่งแสง
เฮ็ดโตใหม่ เฮ็ดโตใหม่เฮ็ดโตให้เรียบร้อยกว่านี้
หนักใจน้ำ
เฮ็ดได้บ่ป่าจันสี
ได้มาค่ะ
เสด็จพี่แสงมณี
สัญญาแล้วนะ
เสด็จพี่ เว้าจังเว้านี่เสด็จพี่แสงนี่เศษจันสีไปในเวียงในวังน้ำวาแหม
ป้าจันสีอยากไปให้ไปเถอะคำพ้น
ถากันว่าจันสีคนนี้เข้าไปในเวียงในวังมาแล้ว เกิดไปเฮ็ดเลี้ยงบ่ดีบ่งามไผสิรับผิดชอบเสด็จพี่
อดหน่อย
ถ้าเกิดป้าจันสีก่อเหลืองขึ้นในเมืองในวัง แสงมณีคนนี้จะพ้นรับผิดชอบเองคำพ้น
รับเอาเพียงพระองค์เดียวเสด็จพี่ น้องบอกแล้วว่าน้องบ่มักผู้หญิงคนนี้น้องบ่มัก
สุดยอดเลยเฮ้ย
ใจไล่ใจดำ
เฮ็ดได้บ่ป้าจันสี
ไปขอให้เอ้ยนี่ลูกเลี้ยวให้เอ้ยไปเนาะ
สาวิตรีเอ้ย ห้ามก็บ่ยาดาก็บ่ฟังจันสี
ก็ยังว่าน่ะตัวพอ สิไปให้อะไรได้ทีจันสี
ไปให้ได้
ถ้าไปแล้วทั้งตัวไหมนะป้าจันสี
กันยังว่าสัญญาสาบานแล้วดิสิบ่เฮ็ดตกกระโรกกระเร
ไปกับไปสนะ
สาวิตรีย่ำสิขึ้นไปบ้านหาปู่ย่าอยู่เมืองไกล
บ่เป็นหยังดอก
แน่บ่มีเครื่องสมมาสิไปไหว้ต้นปู่กับย่า ลูกไปเว้าเพิ่นเอาเด้อลูกเด้ออันใดเฮาทุกข์เฮาจนก็เว้ากันฟังจันสีพอเป็นห่วงเบิ่งกันเด้อลูกเด้อเบิ่งนิสัยน้องให้มันดีนิสัยงามๆของสาวิตรีนะเอาเป็นตัวอย่าง
จ้าพ่อ
องค์ชายเอ๋ยบัดนี้มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้แล้วไปฮอดบ้านฮอดเมืองแล้วก็กลับมาเยี่ยมมายามอย่าลืมพ่อลืมแม่เด้อลูกทุกคนเด้อ
สาวิตรีไปบ่โดนดอกพ่อ
ไปลูกไป ไปเด้อองค์ชายเด้อไปลูก
อย่าได้ไปแล้ว
เอ้ยจันสี ทำตามสัญญาที่สัญญาไว้กับพี่แสงมณีไว้น้ำเด้อเอ้ย
อย่าลืมเด็ดขาดนะจันสี
มาค่ะ
พี่ท่านสัตว์อ่อนท่านเถิดพระเจ้าข้าพง
ไปขโมยไป
แสงมณี
เดชบุญหนุนคำได้มาลำจนถึงที ก้าวขึ้นสู่เวที ไฟนีอ่อนส่องหน้าขาวจ้ารามแสง บนเวทีส่องแจ้งแสงส่องละอองสี ลัศมีแพลวพลาวทอแสงประลมไหล ภายในใจตันตื่น ออกมายืนดอกว่าทา สาสายตาโนลำแย้มโปรยยิ้มใสพี่ชาย ขอโทษนะเจ้าอายผู้มาทัศนาการ ชมผลงานชาวคณะบอนสีดำเนินเรื่อง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089-200-9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เสียงบอดีอภัยบาง อภัยนางผู้ร้องแอว เสียงบ่แจววาดบ่ให้อภัยข้าผู้ว่าก่อน ฟังเด้อพอ ฟังให้มันสอดแจงสิหูบอนเบานา เข้มหรือจางผู้ฟังมัก จังได้ตีชมไว้ จะละไหนแต่เพียงนี้ ดีบ่ดีให้คอยเบิ่ง ใส่ลังเลิงคือจังน้ำจะเลินขึ้นคู่สุขคนเอ้ย พี่น้องเอ้ย
มองดูแสงทองพล ได้ยินเสียงลมต้นพันต้นใบพร้าวกอง แดดกำลังแสงส่อง แหงนแลมองเบิ่งท้องฟ้าอีกาแก้วเสินวน สาลิกาแตกจนเสียงห้องบนละวนสลา เสียงใสมา ภาวา นาบได้นั่งเนมบาดมันห้อง มองมองไปพัดคิดเห็นใบหน้าแสงมานี้ลูกบ่ตา หรือมีเรื่องมีแล้วสร้างบ่กับตาวบ้าน ไปนานเมื่อ แม่ห่วงหาน้ำ ลูกแม่เออ
เสด็จพี่เอ๋ย หลายเดือนหลายวันเราเด้ตั้งแต่ลูกเฮาไปนั่นป่านนี้ยังมาอวยมาอยู่
แม่ละรัชนีวันเอ๋ย แสงมณีออกจากบ้านบ่เห็นเต่าขึ้นกลับ นี่ก็หลายวันคืนบ่เห็นหวนขึ้นบ้าน หรือนี่มันสิพากันไปมาเลเกเรอยู่ทางใดกับบ่รู้คือกัน ป่านนี้ก็ยังบ่ทันเห็นมา
แม่ล่ะเป็นห่วงเป็นห่วงเด้อำมาตย์
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
อ้าว
แสงมณี
แสงมณี
แสงมณีกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
พ่อกับแม่กำลังจมหาอยู่พอดีลูก
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ที่ละเดช
แม่นม
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
มาหลามา
เอาล่ะ ขอดเอ้ย
พระยาค่ะเสด็จพ่อ
เป็นจะได้ออกไปเยี่ยมบ้านงานการที่พ่อสั่งให้ทำเรียบร้อยดีป่ะฮะ
เสด็จพ่อพระยาค่ะ การออกเยี่ยมไฟฟ้าประชานาราชครั้งนี้ไฟฟ้าประชานาราชอยู่เย็นเป็นสุขพระยาค่ะเสด็จพ่อ
อยู่เย็นเป็นสุข แล้วการเก็บภาษีได้ล่ะฮะ
การเก็บภาษีรายได้ตามหัวเมืองต่างๆนั้นทรงเป็นที่เรียบร้อยพระยาค่ะ
ดีมากพวกเจ้าทุกคนทำงานได้ดีมาก เดี๋ยวพอสิมีรางวัลให้เดี๋ยวแม่น้อง
ขอบพระทัยเพคะเสด็จพ่อ
ขอบพระทัยพระยาค่ะ
มาจังใดรัชนี
สังเกตเบิ่งแสงมานี่บ่ กลับมาบ้านมาเมืองครั้งนี้นะยิ้มแย้มแจ่มใสผิดปกติได้ไหมคะเสด็จพี่
แสดงว่าสิมีของขวัญของฝากมาฝากพ่อกับแม่ป่ะแม่
มีอย่าง
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ แสงมณีกลับมาครั้งนี้ มีของขวัญชิ้นใหญ่มาฝากเสด็จพ่อเสด็จแม่เลย
ของขวัญชิ้นใหญ่
มีของขวัญมาฝากพ่อกับแม่
ของขวัญชิ้นนั้นก็คือ แสงมณีนะ ได้เมียมานำเดชเสด็จพ่อเสด็จแม่
แสงมณีได้เมียมาฝากพ่อกับแม่
แสงมณี ได้สีสะไพมาฝากพ่อกับแม่
ใส่ละลูกหลายๆคนนี่คนใดลูก
เมียของแสงมณีก็คือผู้หญิงคนนี้แหละพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ย้อนแม่
หน้าตาสดสวยงดงาม ซื้อจังใดล่ะลูก
หม่อมฉันชื่อว่าสาวิตรีเพคะ
สาวิตรี
เพคะ
รูปก็งามน้ำก็คองเสด็จพี่
เป็นลูกเต้าเราไผ่อยู่บ้านใดเมืองใดลูกฮะ
สาวิตรีเป็นลูกของพ่อข้ามแม่เงิน อาศัยอยู่บ้านหน้าตาลเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
มาจากบ้านหน้าตาล
เพคะ
แต่มานำกันหลายๆคนเลยนะลูกฮะ
มานำกันหลายๆคน ก็คือพี่สาวและก็น้องสาวของสาวิตรีเองเพคะ
ให้เงื่อนเดียวกันเบิดสุดคน
เพคะเสด็จพ่อ
อ้าว คนนั้นอยู่ไกลๆพุ่นไม่ได้มาน้ำกันบ่ลูก
มานำกันเพคะเสด็จแม่
ส่วน
เข้ามา
เอิญมาทีละลูก
สุวาจันสีเป็นพี่สาวของสาวิตรีพระเจ้าค่ะ
จัน
ปาจันสี ไปยืนยังอยู่หันคือว่านางลงถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่เนี่ย
นี่ตีพ่อกับแม่
นางลงถวายบังคม
โอ้ยบอลล่ะมันบ่ขาดเสด็จพ่อเสด็จแม่
ปาจันสี
โอ้ย
ตายแล้ว
ใหญ่เนาะในวังน่ะบ่เคยเห็นจากเทือ
ขึ้นไปบ่ได้
หยุดเดี๋ยวนี้
ตายแล้ว
นี่เจ้าเป็นไผ่ ถึงบังอาจมานั่งถึงบัลลังก์ของเรา
โอ้ยขอนางเนี่ยบ่เคย
หุบปาก
เอาก็ให้เถอะ
บัลลังก์แห่งนี้ มีเพียงเรากับรัชนีวันเท่านั้นสามารถสินะ
นั่งน้ำเนยยาย
แล้วเจ้าเป็นไผ เจ้าเป็น
ว้าย
ไปเลย
จันสี
โอ้ยก็ให้แท้
ทหาร
พะยะค่ะเสด็จพ่อ
นำตัวผู้หญิงคนนี้ไปโบย200 ทีแล้ว
พะยะค่ะ
ขอตัวคนนี้จันสี
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ ป่าจันสีนะ เคยเข้ามาว่างเป็นครั้งแรก เสด็จพ่อเสด็จแม่นะ ประทานอภัยกับป่าจันสีด้วยเสด็จพ่อเสด็จแม่
ให้อภัยด้วยเถิดไปกับเสด็จพ่อ
แม่ละเสด็จพี่
ขอโทษ
ให้น้องขอเถอะเพคะ หญิงคนนี้เป็นสาวบ้านนอกบ้านนาเพิ่งสิเข้ามาในเมืองในวังเป็นครั้งแรกคงสิบ่ฮู้กาลเทศะแต่แนวใดน้องขอเธอเพคะ
เห็นแก่รัชนีวันและกระแสงมานี่ ความผิดเธอนี่เธอแรกเราให้อภัยได้ แต่หาไม่เธอที่สองเป็นอันขาด ฝากแม่นม
เพคะ
ดูแลกิริยามารยาทผู้หญิงคนนี้ให้ไหม
เดี๋ยวแม่นมจะอบรมนางเองล่ะเพคะ
ดูแลให้ดีนะแม่นมนะ
เพคะเด็ดแม่
ไปลูกลาไปอยู่นะแม่นมนะลูกเด้อ
แสงมณีได้เมียมานำพ่อกับแม่กับบ่วาอย่างลูกหลานพ่อกับแม่ดีอกดีใจลูก
แม่แล้วลูก
นั่งใจ
พ่อกับแม่น่ะก็เห็นดีนำแสงมณีได้ลูกได้เมียมาน่ะถือใจแม่ลูกธรรมดาล่ะเพิ่นว่าปลูกเฮือนก็ตามใจผู้อยู่แขนอูแพ้อูผ่าก็ตามใจผู้สินอนนะลูกเด้อ
เมื่อนี้ทุกคนเดินทางมาเมื่อยๆพอเสียทุกคนไปพักผ่อนให้เศร้าเมื่อยซะก่อน อีก7 มือเป็นเหล่าเก่ามือเป็นยาหอดวันถ่วน7 มือใด พอกับแม่สิจัดงานอภิเษกสมรสระหว่างแสงมณีกับสาวิตรีขึ้นทันที เมื่อนี้ทุกคนไปพักผ่อนกันก่อนลูกไป
ลูกมาเหนื่อยๆไปพักก่อนลูก
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ฟังบทก่อนกำลังเจ้าสาวนิทานกำลังเข่ง บทบรรเลงคือคืนกำลังเลงเข่าใส่เกียร์แฟน แฟนคอยเชียร์ศูนย์ออม พร้อมสิกาวแล้วมาบทมาฟังตอนซิมรถบนเรื่องเล่ามันพวมกัน สัพพัญญูเพิ่นไขอ้างเป็นสายทางพอได้ตาย เมืองไทยไต่แผ่นฟ้าสถาเอื้อจังอุ่นสวง ความเป็นห่วงอยากแอวอ่อน อยากซ่อนเสือเมื่อนอนบ่ บอนบ่เหมาะกับคนฟัง จังอภัยผมบาง แฟนบ่ว่างยังคอยอุ้มเป็นแรงใจพายอุ่น แฟนฟังยังกาลุน ออเธอทูนไว้วางกลาง ยังสิเว้า ว่าบ่ลืม โอ้ ย นี่น้อ แสงมานี่เอ้ย
เสด็จพ่อ
นับแต่แต่งแสงมานี่นะได้สาวิตรีมาอยู่บ้านอยู่เมืองเฮา บ้านเมืองของเฮาก็มีสีสันขึ้นทันตา นับว่าเป็นบุญญาวาสนาของพ่อกับแม่เหลือเกินลูก
แสงมานี่เอ้ย แต่แม่มาคาใจอยู่อย่างเดียวเด้ลูก
ข้าใจเรื่องอย่างเสด็จแม่
ยามใดล่ะแสงมานี่กับสาวิตรีนั่น สิมีลูกมีเต่ามีหลานหน่อยให้แม่ได้อุ้มย่ามมือเศร้ามือแรงแน่
แม่เราไม่ได้
แม่ละลูก
ลูก
กับเศรษฐพี
เอ้ย
เสด็จพ่อเสด็จแม่จากอุ้มหลานนี่เอง
แม่ละลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะเรื่องอุ้มหลานนั่นนะตอนนี้แสงนี้ยังไม่ทันได้พร้อมเลยเสด็จพ่อเสด็จแม่
พ่อกับแม่กับแกกับเฒ่าแล้วเด้ลูก
บ่ท่านได้พร้อม สิพร้อมยังไงเศรษฐี
คงอีกบ่นานเกินรอดหรอกพระเจ้าค่ะ
เอามาเอ้า
เนี่ยอะไรคอส
อามาตย์ขอ
คอด
เป็นอีหยังนะ
นี่เจ้ามีเรื่องอย่างวิ่งหน้าตาตื่นมาแบบนี้นี่ลูกฮะ
แมน
ขอเดชะเสด็จพ่อพะยะค่ะ มีสารด่วนซึ่งส่งถึงเสด็จพ่อพะยะค่ะ
สารด่วน
สารด่วน
พะยะค่ะ
สารด่วนจากใส่ขอดฮะ
สารด่วนจากเสือหานนรงค์พะยะค่ะ
นี่เรื่องกันยังเสร็จพอ
เสียหานนรงค์
เชิญเสด็จพ่อทอดพระเนตรสารเลยพะยะค่ะ
สารด่วนจากหานนรงค์
นี่เรื่องกันยังแหละครับพลคำพันธ์
อ่านมึงดูเสด็จพี
องค์ราชาจึงครีพี่ดูแล้วอ่าน สารบัญหน้าต้นเล็กแล้วจากอ่านไป สารนี่เขียนจากเขาสตบัน300ยอ ไอ้เสือหานนรงค์ ทรงถึงท่านพรหมทัต เรานี่อยากจะได้เมืองพระราณสีของท่าน
ฮะ
ฮะ
อยากได้เมือง
อยากได้เมืองพระนศี
โอ้ยกลัวขนาดนั้นให้เสด็จพ่อ
คือบอกแบบนั้น
พร้อมกับสาวิตรีศรีสะใภ้ของท่านมาเป็นเมียของเรา ถ้าท่านยอมแล้วนั้นให้มาเซ็นสัญญาต่อ หากบ่ยอมแล้วได้ต้องเลี้ยวสู่ต่อกัน ไอ้เสือหานนรงค์
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่